โคตรนรกปล้นเหนือเมฆ Pantera ตัวอย่างที่สองครับผม โอ้ มา โอ้
These streets, they're different.
โหตัวอย่างนี้มีความเห็นเบื้องลึกเบื้องหลังหนังเยอะเหมือนกันนะ เห็นเมืองเห็นอะไรด้วยนะเยอะนะ
And hidden.
โอ้
It's what
ผมว่าเดือดแน่ ดูแค่แบบตัวอย่างสองคือเดือดแน่เนาะ
The north. There's
อ๋อนี่เป็นพวกตำรวจนะไล่ล่า
Must be respected. Rules that cannot be broken.
ตัวอย่างนี้จะไม่ค่อยมันนะ มันจะดูเหมือนแบบจริงๆจังๆเลยอะนะ ตัวอย่างนี้ไม่ค่อยมันเหมือนตัวอย่างหนึ่งนะ โอ้มียึดเครื่องบินมี โอ้สเกลใหญ่นะ สเกลใหญ่เลย โอ้ผมชอบเอ๊ะที่มันแบบภาพมันภาพอย่างเงี้ยเออภาพอย่างงี้คือเท่อะภาพคือแบบเท่อะโคตรนรกปล้นเหนือเมฆ Pantera นะครับ
I'm the top gangster.
20 กุมภาพันธ์ในโรงภาพยนตร์นี้ครับผม โอ้